ครับและในลำดับต่อไปนะครับเราจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ท่านประธานก็จะมอบลูกฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขันให้กับกัปตันทีมทั้งสองทีมขอเรียนเชิญกัปตันทีมทั้งสองทีมครับรับลูกฟุตบอลจากท่านประธานขอเรียนเชิญครับเพื่อทำพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ
บัดนี้นะครับการแข่งขันและพิธีเปิดการแข่งขันได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ขอเสียงปรบมือให้กับ นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับ ในการเล่นเป็นคู่เปิดในวันนี้ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ครับก็ขอบคุณในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
วันนี้ก็เป็นนัดแรกเลยนะครับ นัดเปิดสนามครับแชมป์เก่าครับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับพบกับน้องใหม่ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับวันนี้ผู้ตัดสินในสนามเป็นคุณพิชิตทองจันมูลนะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่1ครับคุณทิเบตหลงตีครับ ส่วน <laughs> สีเหลืองครับ รัตนบัณฑิตแชมป์เก่าปีแล้วเนี่ยเอาชนะนัดชิงเนี่ยเอาชนะน้องกรุงเทพนะครับ ในกลุ่ม S ของเราเนี่ยก็จะมีรัตนบัณฑิตนะครับแชมป์เก่าครับราชภัฏสงขลามหาวิทยาลัยคริสเตียนและก็มหาวิทยาลัยศิลปากรครับอยู่ร่วมกลุ่มกันครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีการแข่งขัน2คู่นะครับนัดเปิดสนามแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นม.กรุงเทพพบกับม.เชียงใหม่ครับ รอสัญญาณความพร้อมจากผู้ตัดสินอยู่นะครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเริ่มเกมครับ รัตนบัณฑิตพบกับราชภัฏสงขลาครับ ใครจะประเดิมคว้า3แต้มแรกใน ฟุตบอล Chang U ChampionCup 2025 ในปีนี้ครับ ดึงจังหวะครับ ด้านข้างย้อนก่อนครับ ไม่รีบเลยครับตรงกลางเนี่ยมีแกนหลักเนี่ยคอยขับเคลื่อนอยู่แล้วครับชานรงค์พรหมศรีแก้ว กิติกร โยกมาครับศิริภพวันดี วางข้ามฟากมา บอลสุดท้าย <laughs> แล้วจะยิงตรงนี้ซับฝาแล้วซ้ำตรงนี้ก็ 1-0 เลยครับ โอ้แล้วเป็น กล้องจับมาเนี่ยเป็นยศกรบูรพาครับนะครับ ของยศกรบูรพาจังหวะแรกเป็นซับฟานะครับยิงแล้ว ทางด้านยศกรบูรพาเนี่ยแปะหน้าเท้าไม่โดนซับฟาครับแล้ว วิ่งมายิงลูกนี้โอ้โหมันเสียบข้างตาข่ายเข้าไปเลยครับยศกร หาตัวเชื่อมอยู่กับชานนท์ โยนยาวๆแล้วมีแอบอยู่ตรงนี้กันแล้วเปิดยัดเข้ามาให้ยศกรโอ้โหนี่เลยครับ2จังหวะเป็น2ประตูครับอันนี้ก็ไม่ไหวอะไรครับมันจ่อเหลือเกินครับดูครับยกมา ตรงนี้เนี่ยเอาบอลลงแล้วเนียนกิฟเลยครับ เปิดหยอดมาแล้วโอ้โห ยศกร ตักมาเนี่ยโอ้โหเข้าหัวเลยครับตอมบิโดหม่งเข้าไปครับเป็นแอสซิสต์ของทางด้านฉัตรมงคลนะครับโฉมมงของยศกรบุรพาครับ2ประตูใน3นาทีครับยศกร เดี๋ยวก็นัดต่อไปนี่ก็เป็นน้องใหม่เหมือนกันนะครับเป็นมอเชียงใหม่ได้เจอกับมอกรุงเทพครับเจ้าบ้านวันนี้ ผ่าลากขึ้นมาครับจิติพัฒน์ ปลายให้ชานรงค์มีช่องนะครับแล้วได้มองด้วยชานรงค์ไหลมาให้ศิรภพจังหวะแรกไม่ยิงแล้วลองปั่นโอ้โหคาเนี่ยขออภัยครับเสาครับ ไม่ยิงจังหวะแรกครับแล้วก็เข้าทางยศกรครับ ประตูขึ้นนำของทางด้านอาแบก
ประตูขึ้นนำของทางด้านประจวบ FC
โค้ชเตี้ยดูอยู่ สวัสดีด้วยครับ
ก็ปีหน้าชัดเจนนะครับทำเด็กชัดชูอ้าวตรงนี้ทะลุช่องมาแล้ว แต่หนีโดนหรือเปล่าหรือผู้สินเป่าจุดโทษครับให้ครับจังหวะแรกแล้วเป็นชาลงเข้าที่เข้าไปตัดบอลแล้วคนให้เป็น
ยศกรครับ
ยศกรนะครับคนตัด จะเป็น
กิติพัฒน์ครับ
กิติพัฒน์นะครับหมายเลข7ดูมุมนี้หักข้อมาสวยมากครับบอลสปินไปกับพื้นแล้วเกะโอ้โห ก็ชัดเจนอันนี้
มุมนี้ชัดครับ
<laughs> ไม่รู้จะชม
ปีแล้วก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมด้วยนะครับ
อันนี้เสื้อ3ของชลบุรีหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเค สายวิ่งมาแล้ว หลงทางครับ
ไม่ได้เปิด GPS ครับลูกนี้หลงทาง
หลงทางเลยครับ 3-0 ครับดู replay กันหน่อยครับค่อยๆก้าวมาแล้ว พอรู้ว่าสนามเนี่ยเปียกน้ำเนี่ยการยิงกับพื้นดีน้ำหนักฟุตบอลอาจจะเสียได้แล้วดูยิงให้มันเหินขึ้นมานิดนึง
ยศกร เปิดเลยโรยเข้ามาแล้ว ออกมาไม่เจออ้าวแล้วไปกักกันเองครับแนวรับ แล้วประตูไม่อยู่แบบนี้ของซอฟฟานก็โอ้โหยังเคลียร์ได้ครับ
ยิงไปติดเลยครับยังช่วยยืน เกะกะได้ดีครับทางด้านราชภัฏสงขลาครับ
วันนี้ ทดเวลา add time +2
เอาจบแล้ว
จบแล้ว
ครับหมดเวลาครึ่งแรกครับนะครับ Chang U ChampionCup 2025 ครับ big final นัดเปิดสนามนัดแรกครับแชมป์เก่าครับรัตนบัณฑิตครับนำราชภัฏสงขลาอยู่ 3-0 ครับ
รางวัลใหญ่มากๆครับ บินแวงกิจร่วมฝึกซ้อมครับกับเลสเตอร์ซิตี้ครับ
กลับมาว่าต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับอีก 45 นาที Chang U ChampionCup big final 2025 ครับรอบ แบ่งกลุ่มนะครับในกลุ่ม H นะครับแมตช์ที่1นะครับเป็นนัดเปิดสนามด้วยครับแชมป์เก่านะครับรัตนบัณฑิตครับนำทางด้านราชภัฏสงขลาอยู่3-0นะครับ ขึ้นมาครับด้านขวาครับมีเปลี่ยนตัวด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ตรงนี้เบิ้ลมา จะชิงเล่น มีจังหวะปะทะกัน แปลกครับ รัตนบัณฑิตยศกรรอเพื่อนสิทธิพวันดีหักข้อหนีข้างในมีเลือกวางไปขวาครับบอลลอยๆ จับลงได้ครับ ตรงนี้ของชาลงเบิ้ลคืนซอฟานแปะให้ชาญรงค์พรหมศรีแก้วดีดซ้ายมาแล้วโอ้โหแล้ว โอ้โหได้เอ้า
โอ้โห
ไม่ได้ครับ โอ้ลูกที่ 4ไม่
โอ้ โหครึ่งแรกเนี่ยเสาสองครับครึ่งนี้สองเสาครับ
นี้
ใช่ครับ
เราดูว่าชาลงค์เนี่ยเล่นกับซอฟฟานแล้วดูไซก้อยของชาลงค์ครับโอ้โหตรงนี้เหนือชั้นมากครับดีดให้แล้วดูหม่งทิ้งตัวหม่งแล้วบอลเด้งเสาเด้งมาโอ้โหไม่เข้าจริงดูมุมนี้ ไม่ได้มีเทคโนโลยี
นี่ครับ
goal line นะครับ
โฉบมาแล้ว
แล้ว
ก็มุมนี้ก็ชัดว่าไม่ข้าม
มุมนี้ชัดว่าไม่ข้ามนะครับทีแรกเลยนะครับขอบคุณครับแล้วเพิ่งได้ชื่อเดี๋ยวนะครับหลังจากนี้ก็คงไปทำข้อมูลกันแล้วนะครับทีมงานภาคแล้วเอาได้สบายแล้วเอ้าโอ้โหปัดแล้วเกือบจะเป็นใจครับ
จะเปิดยาวเข้ามาครับของอดิเทพเพิ่งลงมาครับ โอ้โหได้สะบัดแล้ว มีคนบอกนะว่าเสียงนี้หายไปนาน พี่บาสอะเสียงพี่บาส
ขอบคุณครับอ๋อ พี่บาสได้ดิบได้ดีจากการดีเจแล้วตรงนี้ขวาของยศกรโอ้ยปั่นแล้วบอลกระชอก เกี่ยวมาครับ ก็จะมา
จับมาเลยครับ
เหมือนจะลุ้นแฮตทริกนะครับแต่ยังไม่ได้
ใช่ครับ ลุ้นแฮตทริกตั้งแต่2 ทีแรกครับยศกร
อ๋อ โยก
ยิงไปกลางประตู
ในสนาม ขึ้นมาเอาเดี๋ยวดิเฮ้ย
ธวพล น้องรักพี่โอ้โหธวพลสุดยอดครับลูกเนี้ย
ไปดีใจกับผู้เล่นสำรองครับศูนย์ครับรัตนบัณฑิตครับดูครับขู่การไปออกบอลพลาดแล้วไปจับลั่นตรงนี้ดู นะครับสกัดได้แล้วลากมาลากใส่เอี้ยวตัวแปรขวาครับโหยิงแบบนี้ครับ
โอ้โห นึกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยแบบเนี้ย
เอี้ยวตัว
พูดทำไม
ดังดีดังขึ้นนะครับคือเราพยายามจะนะครับ ชนนทำไมอยู่
ยังอยู่
คือโอเคแหละที่คอมเมนต์บอกว่าผ่านเลย
อาแบกนำอยู่ 4-0
ตรงนี้จะควายหนีครับชาลงคืนให้แล้ว
ธวพล
โขนเสา
ครบเดือนแล้วครับ
แล้วโอ้โหสิบมันดีโอ้โหสองจังหวะซ้อนๆเลยครับ โอ้โหเซฟแล้วเซฟอีกครับ แต่ชมหน้าหล่อๆไปเลยครับซีนี้ให้เขาดีด
เดีดต่อครับ
ดูครับครับดูครับนี่ครับคนนี้นะครับ ปั่นทางด้านของ สิบพมันดีนี่ครับ อันนี้ จังหวะปั่นคนชนเสาก่อนเลยครับแล้วดูครับมาเข้าทางจับซ้ายแล้วปั่นตรงนี้เซฟ
โอ้โห
กะจะเอาเข้ามือเนี่ยคือมองกรุงเทพทนนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรอบปีนี้ว่าจะเอาตัวอะไรมาเอาก็ฟรีคิก
ชาญ ลงค์
ผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับ
อ้าว ทดเวลาตอนไหนนะ
ทดไปแล้วเมื่อกี้กล้องจับมาอยู่ผู้ตัดสินที่4ชูอยู่
ทดไปแล้ว อ๋อ ทดไปแล้ว เพลินไปหน่อยโทษที
ก็จบเกมครับเป็นแชมป์เก่านะครับรัตนบัณฑิตเอาชนะนะครับราชภัฏสงขลาไป4-0นะครับ